ดูบรรยากาศในครัวแล้วตอนนี้ควันขโมงโฉงเฉง โอ้โหนี่ คนอยู่ในกรุงเทพไม่เคยเห็นนะการก่อไฟอย่างนี้
หนี
นี่
หมูกระทะไง
โอ้ยมันไม่เหมือนกันนี่ฟืนนะฟืนไม่ใช่ถ่านนะ ไอ้ครับแม่ครัวเกา
นี่ก็ไม่นุ่งเสื้อ
คั่วกบเนาะ นี่คั่วกบคั่วกบ วันนี้คั่วกบนะครับไม่ใช่แกงแคกบนะ คั่วกบ ไอ้นี่คั่วกบนะครับบอก เดี๋ยวเราต้องสับเนื้อกบให้ละเอียดนะ วันนี้เราจะทำ ผัดเผ็ดกบนะหรือว่าคั่วกบนะคั่วกบ นี่ทางเหนือเขาเรียกว่าคั่วกบ คราวที่แล้วเราทำแกงแคกบอันนี้คั่วกบนะมีแต่เนื้อกบ ล้วนๆเลยนะ ทำเหมือนลาบเราจะสับให้ละเอียดแล้วก็เดี๋ยวใส่เครื่องพริกแกงแล้วคั่ว ให้ลำๆเลยนะ ไม่ครัวเก้าอยู่ไหนก็ไม่รู้ ตอนนี้เราก็สับกบเรียบร้อยนะละเอียดแล้วตอนนี้เราจะทำพริกแกงนะ นี่
พริกแกงมีแล้ว
นี่แม่ครัวเขาบอกว่า
เราต้องซ่อม มันนะ
พร้อมเดี๋ยวเราจะ
สักไข่อะ
ปรุงเพิ่มรสชาติหน่อยนึงนี่แม่ครัวเกาเขาบอกอย่างนั้นนะ
อันนี้หอม อันนี้เอาต่ำนะ
กระเทียม นี่หอมแดง
แกเราเอาต่ำ
นี่กระเทียมแล้วก็เดี๋ยวจะเอาตำนะ เราจะเพิ่มรสชาติ
แล้วเอา
เครื่องปรุงนะ นี่อันนี้สมุนไพรนะขมิ้นนะ
สมุนไพรขมิ้
เดี๋ยวเราจะใส่ขมิ้นใส่เครื่องปรุงหน่อยเพราะว่าจะทำให้มีรสชาติหอมอร่อยนะ
นเฮาขมิ้นบ้านเฮา แกงผักป้อม
แกงผักป้อมมี
มีกับมี
เดี๋ยวผักชีนะ เม็ดผักชีด้วย อันนี้เราหั่นหอมแดงนะเดี๋ยวเราจะเอาโขกด้วยนะ โขกไปกับเครื่องปรุงนะนี่ใส่ตรงนี้ นี่กระเทียมนะ นี่กระเทียม
กระเทียมกับกระเทียมจิกกระเทียมจีน
เนี่ยเราก็จะเอากระเทียมใส่แล้วโขกไปด้วยกันนะ จะได้เพิ่มรสชาติเนาะว่าเป็นยังไง ปรุงเองนะแต่แม่ครัวอยู่ที่นู่นนะแม่ครัวเป็นคน ใส่สูตรนะเราเป็นคนเป็นลูกมือนะวันนี้เป็นลูกมือ นี่แม่ครัวบอกว่าใส่ขมิ้นเข้าไปโอ้โหนี่ เขาเรียกว่าสมุนไพรชั้นยอดนะมีทั้งกระเทียมหัวหอมแดงขมิ้นนะ ตะไคร้นะ หรือว่าที่สมุนไพร อะไรเลยแล้วอันนี้อะไร
พริก
อ๋ออันนี้คือพริกที่ปรุงไปแล้วอันนี้เราเสริม เข้าไปอันนี้พริกที่เขาโขลกไปก่อนล่วงหน้านะเนี่ยแล้วก็มาใส่พวกหอมแดงกระเทียม ตะไคร้พวกนี้นะ ให้มัน หอมเพิ่มรสชาติผักนะ ก็คือมีผักตำลึงผักชะอมนะ และใบมะกรูดนะเพิ่มความหอมแล้วก็มี มะเขือพวงนะใส่ให้มันกลมกล่อมนะ แม่ครัวเก้าก็ เอากระเทียมข่า แม่น้ำมันแล้วครับ ตอนนี้เราจะเอาพริกคั่วใช่ไหม
กินพวกกบอ่ะ
เอากระทะเอา
ฮะ กินไหม
มา
พวกกบ พวกกบ น่าจะกินได้ ผัดกบ
ผัดกบ
อันนี้เอฟกินพอกะ
กินทอด
แต่น้ำพริก
เนาะ
วันโอ้มันป่วยแมว เรื่องเลยเขาจะเอาไป
โอ้ เรา
เอาทางนี้ทางเลย
คั่วพริกละ นะ ครับตอนนี้ผัดพริกกันเนาะ
พัดที่
แม่ครัวบอกว่าผัดให้มันเหลืองๆนะ
พัดที่ มันดูแต่ไปแล้ว
นี่พริกเราคั่วเหลืองนะ แม่ครัวเขาจะเอากบลงนะกบที่เราสับเมื่อกี้
ได้ที่แล้วนะ
ได้ที่แล้วแม่ครัวบอกว่าได้ที่แล้วลงเลย โอ้นี่ฝีมือแม่ครัวเกานะ นี่มันต้องล้ำอีกแล้วล้ำแหมแล้วครับโอ้โหวันนี้ อร่อยเหาะอีกแล้ว
นี่ตามที่ใส่เกลือก่อน
ตอนนี้เราก็ปรุงคั่วกันนะคั่วให้มันแบบ
น้ำละ
เขา ให้พริกกับเนื้อกบเข้ากันเนาะเดี๋ยวค่อยเอาผักใส่นะ โอ้วันนี้น่าจะลำนะ เพราะว่าแม่ครัวเกา บรรเลงเองไงนะ
อันเดที่ ไม่เสีย
มาดูอันนี้คือกบที่เรากำลังทำอยู่กำลัง
เดินว่าเดินว่า
อุ๊บอยู่โอ้เดือดแล้วครับจะรอสักแป๊บหนึ่งนะ
โอ้ช่างภาพนี่กันนะ
ครับขั้นตอนนี้เราก็จะใส่ผักแล้วนะ
ลูกโดดอยู่ไหน
ก็จะมีผักชะอม ผัก อะไรตำลึง
ลูกโดด
นะ แล้วก็จะมีไอ้อะไรผักเผ็ดผักเผ็ดนี่ภาษาไทยเรียกว่าอะไรวะ ไอ้นี่เครื่องเคียงแล้วก็มีมะเขือพวงนะ เนี่ยก็จะผสมกันไปเนี่ยมันเป็นเครื่องเคียง ผสมกับคั่วกบเนาะจะได้อร่อยแน่นอน แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะ ก็มีลูกโดดด้วยนะลูกโดดด้วย อันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายคือ ใบมะกรูดครับใบมะกรูดนะ
ใบมะกรูด
เพิ่มความรส เพิ่มความอร่อยหอมหวนหอมความหอมหวน
หอมหอม อันนี้หอม
นี่ขั้นตอนสุดท้ายแล้วใส่ใบมะกรูดนะเพิ่มรสชาติเพิ่มรสชาติ นี่ก็สมบูรณ์แบบนะเขาเรียกว่า คั่วกบครับ
อันนี้โคตร
หรือ เขาเรียกว่าผัดกบเนาะ
ไทยที่เขาพัดเลย
อันนี้แต่ภาษาเหนือเขาเรียกว่าคั่วกบครับกบเฒ่าตัวเนี่ยมันต้องกบเฒ่านะครับถึงจะลำถ้ากบหนุ่มมันจะบลำครับ
นั่นลง
เรียบร้อยนะนี่เราตักมาใส่ถ้วยเรียบร้อยแล้วโอ้โหต้องอร่อยแน่นอน
เอาไปละเอาไปละ
เฮ้ยแม่ครัวบอกว่าอร่อยแน่ลำแน่ไปแล้วครับนี่
เอาไป
ตามมานะ มาชิมกันว่าเอ้ยลำจริงไหมโอ้โหอร่อยไหมคลิปลองชิมดิว่าอร่อยไหมโอ้โหดูไฟไล่อยู่เดี๋ยวเราจะมีอันนี้เดี๋ยวเราจะทอดหมูนะหมูสามชั้นนะ
อันนี้คืออะไรนะ
นี่หมูสามชั้นอันนี้วิธีการหมักแบบบ้านๆเลยนะหมูเราจะคลุก
ซอยหนาลำไปละ
นะ เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวสุกเดี๋ยวสุก ไม่ต้องกลัวนี่
อ่า
อันนี้เอาทอด
เดี๋ยวเราจะมาทอดกันให้อร่อยนะหมักไว้ก่อน
หมัก
อันนี้เราทอดเนื้อด้วยนะเนื้อทอดหมูนะทอดหมูนี้ เราจะกินพร้อมกับ ไอ้ คั่วกบนะคั่วกบแกมอันนี้ หมูน่าจะทอด ให้อร่อยนะ จะอร่อยหรือเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวไปดูกัน โอ้นี่เราทอดก็ นะสุกไปแล้ว นี่น่าจะอร่อยนะดูแล้ว นี่หมูทอดนะ นี่เราจะกินร่วมกัน คั่วกบนะมีหมูทอดด้วย ฝีมือแม่อุ้ยสุกนะ ต้องลำแน่ๆสำหรับกับข้าวเราก็พร้อมแล้วนะมีแกงแคกบ มีอะไรนะ
ทอดหมู
ทอดเนื้อ แล้วก็จะมีน้ำพริกปลาร้านะผักลวกนี่กินกับพริกปลาร้านะพริกปลาร้าอยู่นี่
เดี๋ยวไปเอาถ้วย
เอาละครับตอนนี้เราจะเริ่มมานะ
มันจะเผ็ดจัดหรอ
แม่อุ้ยจะล่อลองกินกบกันนะ ก่อนอื่นเราก็จะชิมด้วยว่าลำไหม อร่อยอร่อยอร่อยโอ้นี่อร่อยสวยกันนะมันแน่นอนอร่อยแน่นอน นี่เราก็จะกินแล้วครับ
ฝีมือย่าอร่อยไหม
พอเผ็ดจัดหรอ
โอ้อร่อยแล้ว
เผ็ดจัดหรอ
ลำ กินได้นะ
กินได้แต่ว่า
ก่อนนี้เขาซอยลูกโดดหรอ ลูกโดดจะมีตำเนี่ย
โอเค ใช้ได้ทีเดียว คุณแม่บอกว่าอร่อย อร่อยไหม ลำก่อน ลำไหม
ถ้าซอยแม่ยังไปเลยกัน
ลำก่อน ลำเดี๋ยวรู้บอกว่าทำเองกินเองนักเลงพอ นะครับ หลาน กับย่า กินกันอร่อยนะนานๆเจอกันทีกินอาหารอร่อยอร่อย
ทานชาติหมดละ
นั่นทานหมดเลย
ทานหมดร้องจะทานหมดละ
แล้วอันนี้นักร้องนะนักร้องเมื่อกี้ร้องกล่อมอยู่
ทานหมดแล้วทานหมดร้องไม่ได้ละ
นี่เราก็จะกินกันแล้วนะ
ทานหมด โอ้โห
ไม่ใช่อ่ะ
ฝีมือ
มันรู้แต่ไหน
ฝีมืออร่อยแน่นอน
แต่ไหนก็เข้าเหรอ